ณ ธุดงคสถานอำนาจเจริญ คณะสงฆ์นำโดยพระมหาอนุชาอภิชาโต ประธานสงฆ์ธุดงคสถานอำนาจเจริญ พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรผู้นำบุญในจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ร่วมสัมมนาโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด และชวนบวชในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ สามพัน รูป โดยพระอาจารย์ได้เมตตาเป็นผู้นำรวมใจและชี้แจงความสำคัญของทั้งสองโครงการ พร้อมทั้งแนะนำแนวทางปฏิบัติต่างๆตามนโยบายของส่วนกลาง ซึ่งโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด จะได้จัดในช่วงหลังออกพรรษานี้ นับเป็นครั้งแรกที่มีการจัดทอดกฐินมากถึง สามหมื่น วัด โดยผู้นำบุญทุกท่านต่างมีความพร้อมใจกันในการทำหน้าที่เป็นผู้แทนหรือตัวแทนทอดกฐินในครั้งนี้ ส่วนโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ สามพัน รูปในปีนี้ จังหวัดอำนาจเจริญมีเป้าหมายชวนบวชจำนวน หนึ่งร้อยแปด รูป ซึ่งบรรยากาศในครั้งนี้นะครับ ก็มีการวางกลยุทธ์ของการเชิญชวนท่านชายเข้าร่วมโครงการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ได้วางไว้ พร้อมทั้งสวมหัวใจของยอดขุนพลกล้าแห่งกองทัพธรรม เตรียมทำหน้าที่ด้วยความปลื้มปิติใจ ซึ่งทุกทีมทุกสายยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าเกินเป้าหมายอย่างแน่นอนครับ โดยพระอาจารย์ท่านได้กล่าวชื่นชมผู้มีบุญนะครับ โดยเฉพาะผู้นำบุญที่มีความอาถรรพ์ร่าเริงบันเทิงในธรรม และเห็นความสำคัญของการทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร เชิญชวนท่านชายเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ครับ กราบขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามรับชมข่าวบุญ News ครับ ถ้าชอบคลิปข่าวนี้สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ติดตามและรับชมข่าวสารงานบุญของทางบุญ News อัปเดตสถานการณ์นะครับทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ